บ่สนสายบุก
สวัสดีครับผม พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องเชนจัง มื้อนี้เพิ่นเอางัวมาสม เอางัวมาสมครับพี่น้อง โอ้ย ลมคักลมแน่ ว่ามื้อนี้น้ำมันออกอยู่เด้ มื้อเช้าก็ออกอยู่ มื้อเช้าผมมาเบิ่ง จูงมาติล่ะพ่อ โอ้ หัวผู้
คือเห็นอยู่ ข้อยมาสมอยู่บ้าน
เป็นไง ข้อยก็ว่ามันติดแล้วมาเดือนกว่า โอ้ ลมคักลมแน่เลย มื้อเช้าขึ้นก็ได้เอามาซ้ำอีกรอบสอง งัวสมบ่ติดครับ เดือนกว่าแล้ว คิดว่าสิติดก็ได้บ่ติด
ย้อนไปโลด เขาหาเพิ่นดีหลายเนาะ พ่อเนาะ ฮะ โอ้เนาะ โอ้ บ่ได้ผูกครบ ครบเชือกผูกเข้ามันเนี่ยพอ มันจังดึงง่าย ครบบ้านใกล้ๆ ผูกเข้า
มื้อเช้านี่ก็ มื้อเช้ามันขึ้นอยู่ได้
หัวตัวนั้นติ
มื้อเช้าโคมอยู่ น้ำมันก็ออกหลายอยู่มื้อเช้า
เอาย้อนนี่เพิ่มมาใส่เบิ่ง
โอ้ ตัวใหญ่แฮง
มันสิหยุดให้มันเถิงโค้ง
โ
อ้ย มันคือสวนแท้ ผู้สาวนี่มันส่ำนี่แหละ รุ่นนี้ละว่าผู้สาวเขาก็ได้ ว่าน้อยกว่านี้เลย ว่านี่น้อยกว่านี้เลย ยืนได้เลย
โอ้ ขา
อยู่บนมองรถกิน ยืนในพวกเลย โอ้ มันสิหยุ่มๆ เนาะ มันดี มันอยากดีนะ ขั้นปลายยกนี่นะนี่ เออ เออ เออ
ทำนี่ที่สมเทียมพอดี หนุ่มไปละ
เสือเขาอยู่ปะ
มีแก้มออก
อย่าให้เสียเงิน 1,500 มันยังหายากอยู่เลย
ลองเบิ่ง เทื่อมันอัน สมบ่ติดครับ มันขึ้น
ฮะ เฮ็ดแยง
เที่ยวก่อนง่ายอยู่ มาทัน
อันนี้มันบ่ได้สนใจมัน เพราะว่าวังหันนั่นตากข้าวมื้อวานนั่น พาแต่ตากข้าวอยู่ เอ้ย มีแต่เอาไปผูกซื่อๆ บ่ได้ซ้อมเบิ่งมัน มันเป็นน้ำ
ดูครับ มันสิติดบ่ จักหน่อยพุ้นนะ
กินหญ้าเลย
เรียบร้อย ไม่ทัน สมบ่ทันครับ
ท่านนั่น มาลูกโป่งโมเสาว่านี่สมว่านี่พอดี ตอนเที่ยงตอนบ่ายได้บัด ไปเลยเห็นบ่สนได้
<laughs>
โอ้ยมันจักคือหยัง
ทำคนนี่นะบ่ได้นำมันก็หนี
แม่นบ่เห็นนำมันก็หนีมัน เจ้าบ่ได้มันก็ไปก็เด้อ
บ้านนี้มันสิขึ้นอีกเฮิงปานใด
ขวบเก่ามันนี่ล่ะ
ขวบเก่า
ว่านนี่ที่ เออโตก็ตั้งว่านนี่
โทมันขึ้นบ่ได้ โทมื้อนั้นแม่นบ่แนวนี้
เว้ย มันขึ้นเลยโทมื้อนั้นให้พ่อ
เอาซั่นเนาะ
เออ
เจ้าว่าสังเกตเบิ่งไว้ดี สังเกตเบิ่งไว้ดีเจ้า
พอออกยามมื้อเช้า
เออ 17
เห็นมันโค้มกันเรื่องตึงนั่ง
โอ้ย วัน 17 กันเดือนหน้า 17 วันที่
นั่นโค้มตัวนี้ ตัวนี้โค้ม
แม่น มันเป็นตัวหนึ่งขึ้นตัวหนึ่งโค้ม
จังซั่นเนาะ
ต่างคนต่างโค้มกัน
เดือนหน้าเนาะบัดนี้
โอ้ย นับเบิ่งนี่แต่นี่ 20 มื้อ เดือนไหนเดือนหน้า
เดือนหน้าพู้นแหละ
เดือนหน้าต้นเดือนเนาะ
จังว่ากันใหม่เนาะ
เออ
ไป
บ่ได้ไปแล้ว
เห็นบ่ ไป บ่ได้โค้มดอก มันคือเดียวก่อนนะ ผมอยู่หั่นเนาะ
ว่าตัวเองแล้ว
มันคือติดยากแท้วะ
บ่ทันยากดอกตัวเดียว
แม่นบ่
งัวแม่สาวเฮาบ่ทันว่ามันยาก มันเป็นงัวนมอยู่ เข้าใจบ่ น้อย อายุมันบ่ถึงปานใด มันเกินกว่าวันติด ก็มีมันก็ดีกว่า
เบิ่ง มันสิเงียบนะ เป็นเดือนกว่านี่ แม่น ข้อยก็ว่ามันติดแล้ว ข้อยก็ว่ามันติดมันก็เงียบเนาะ
แล่นกายไปกายมา ก็แล่นไป อันนี้
โอ้ มันลงไฟก็ไปวะครับ โอ้ ถ้าจังซี่แสดงว่าบ่ทัน
บ่ทัน
บ่ทันเนี่ย ลง
เฮาเบิ่งมันโลดว่าถ้าว่าเฮาโค้มกันเด้อ ออกมาจากคอก ครับ มันอยู่ในคอกมันโค้มกันน่ะ แม่นน่ะ แสดงว่าตั้งแต่งัวมันสิมักขึ้นนัดหุ่ง เข้าใจบ่ ครับ ขึ้นนัดหุ่งตี 3 ตี 4 มา มื้อเช้ามาโค้มกันบาด เฮาก็มาโค้มใส่ 4-5 โมงเช้า พอดี เนี่ย เบิดมื้อแล้วนะ แต่มันขึ้นคือมื้อเช้า
ครับ เดี๋ยวสิเบิ่งไว้ รอบหน้า ไปครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ ไว้รอบหน้า <laughs> ไม่ทัน ไม่ทัน รอรอบหน้า
ไปเอารถ
เป็นยังไง ครับนะครับ ไม่ทันครับ ลมคักลมแน่
ตัดหัวเลี้ยง